โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ ArttyGandro อีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้นะเราก็เราก็มาอยู่ในเกมเศรษฐีนะฮะ ของไลน์นะครับ โอเค อืม ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรจะเล่นนะฮะ ก็มีแต่เกมเศรษฐีนะฮะ ดีสุดแล้วนะครับในตอนนี้ <laughs> วันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะ ก็ไม่ได้มากับคุณโจโจ้กับคุณกีนะครับ ผมบุกเดียวนะฮะ เราจะเข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ลดเสียง โอเคนี้พอนะฮะ โอเค ผมจะเข้าที่ ห้า เอ็ม แล้วกันนะ โอเคครับ เราจะแข่งเดี่ยวครับ สี่คนครับ บุกเดี่ยวนะ บุกเดี่ยวนะฮะ <coughs> โอเค
มาเลยมาเลย
ตอนนี้นะก็จะใช้ไอเทมทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โห เงินไม่มีนะครับ โอเคครับ เราจะไม่ใช้การ์ดก็ได้นะครับ ไม่ใช่ครับ
มาเลยมาเลย
เราการ์ดก่อน ขอปิดเสียงนะฮะ โอเค เปิดเสียงสักขีดหนึ่งก็ได้ครับ เห็นนี้ก็รอคนเข้ามานะฮะ โอเคครับ หนึ่งคนครับ อืม
มาเลยมาเลย
โอเคครับ หนึ่งคน สองคนครับ โอเค สองคนแล้วครับ สามคน โอเคครับ ครบครับ เตรียมเริ่มเกมนะฮะ อีกสองคนนะ อีกคนนึงครับ พร้อมเริ่มเกมครับ
เริ่มเกม
โอเค
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
โอเคนะครับ ได้เป็นคนแรกอีกแล้วนะครับผม
ตาฉันแล้ว
โอเค
double สิบ
โอเค ตกการ์ดเลยครับ
เสี่ยงดวง
ไม่เอาครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย ผม อืม
สี่
โทษครับ โทษ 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 ผมจะเอาที่กรุงเทพคูณสองนะฮะ ตรงนี้นะฮะ
double สิบ
ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรซะก่อนนะฮะ
เก้า
เยอรมันนะฮะ โอเค เอาไปแล้วครับ ตามสบายครับ สบายใจคุณก็ซื้อไปเลย
double สิบ
อ่าครับ
อย่าเอาเมืองฉันไป
อืม
แปด
อ๋อ คนนี้ได้ คนนี้ได้เกาะไปแล้วครับ เกาะคูณสองนะฮะ อีกคนหนึ่งนะฮะ ได้สิบ
double สิบ อย่าเอาเมืองฉันไป
โอเคนะฮะโอเค อ้าว
ห้า
ทำไมผมยังไม่ได้เล่นสักทีครับเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ผมจะกรุงเทพคูณสองตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ
Double หก
โอ้ โอเคครับ อือฮึ
เก้า
เก้านะฮะ จะไปดูเขาว่าเขาจะโลภหรือเปล่านะฮะ
อ้าวแพ้แล้ว
โอ้โห <laughs> แพ้แน่แล้วยังอืม
แปด
แปดนะฮะแปด ลอนดอนหนึ่ง เอ็ม นะฮะสบายมากครับ
เก้า ตาฉันแล้ว
ตามผมแล้วครับโอเค
หก
ไทเปคูณสองครับโอเคครับ อืม
แปด
อือฮึ
Double สิบ
อ๋อนี่จะเก็บเกาะใช่ไหม อืมจะเก็บเกาะนะอ๋อ
สี่ ตาฉันแล้ว
ทำไมต้องเก็บเกาะนะฮะไม่เข้าใจ
แปด
โอเคฮะ
แปด
อือหือ ตกเกาะคูณสองนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะฮะแปดร้อยเคนะฮะก็ยังสบายๆอยู่นะฮะ
สิบเอ็ด
นี่ก็เจ็ดร้อยเคก็สบายๆเหมือนกันนะฮะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
อืมหนึ่ง เอ็ม แล้วนะโอ้โห มีค่าขึ้นมาทันที
Double สิบสอง อย่าเอาเมืองฉันไป
โอเคนะฮะ หนึ่ง เอ็ม นะก็ยังสบายอยู่นะฮะ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
โอเคตามผมแล้วครับ
Double สิบสอง
โอเคครับ
ไม่นะ
เอาที่สบายใจครับ
หก
โอเคครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็จะสร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คตรงนี้นะฮะ
แปด
รู้สึกว่าจะโอเคกว่านะฮะ
เก้า เสี่ยงดวง
อืมเขาจะเลือกเมืองไหนนะฮะ
จัดเวิลด์ครับ
อ๋อคูณสี่นะฮะเขาเลือกเกาะคูณสี่นะฮะ
สิบเอ็ด
ก็จะเป็นหนึ่ง เอ็ม นะฮะโอเค
เสี่ยงดวง
เป็นดินไหนนะฮะ
ตาฉันแล้ว
เลือกเมืองผมด้วยนะฮะโอ้โห
สาม
โคตรฉุนนะครับผมมองตรงครับโอเคหัวครับ โอ้โห
แพ้แล้ว
<laughs> ว่าแต่เขาครับผมว่าอ่อนดอยเหมือนกันนะฮะ
แปด
เดี๋ยวเรามาดูคนนี้นะฮะเกมโบนัส
แพ้แล้ว สี่
โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมยังมีแลนด์มาร์คเอาครับแลนด์มาร์คอันแรกมาแล้วฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สาม เอ็ม นะฮะ
สาม
ยังพอไหวอยู่ครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ยังพอไหวนะฮะ
เก้า
โอเคนะฮะ
หก เก้า
โอเคครับได้เกาะนะฮะ ตอ <coughs> นนี้ผมยังไม่มีเกาะของตัวเองเลยนะฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บกันหมดแล้วนะฮะ
เก้า
เที่ยวรอบโลกนะฮะก็โชคดีของเขาไปนะฮะ
ตาฉันแล้ว เก้า
โอเคเราจะมาดูเราได้การ์ดอะไรกันนะฮะ
เสี่ยงดวง
เก็บนะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สิบ
เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะฮะ
เก้า
อะไรแนะนำของผมนะฮะโอ้โห
ตาฉันแล้ว
อย่าครับคุณคุณ
ดับเบิลแปด
เราได้การ์ดอะไรครับ
เสี่ยงดวง
อืมไม่เอาครับ
ตาฉันแล้ว หก
ตอนนี้ผม ผมผมยังไม่มีแลนด์มาร์กเลยนะฮะ
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
นะครับแค่ สอง เอ็ม ก็พอนะเราไม่โลภมาก
หก
โอเคนะครับ
ดับเบิลสิบ เสี่ยงดวง
จัด Marble
จัดเวิลด์ครับ
World Cup คูณสามมาก็ น่าตกใจอยู่นะฮะ
สาม
โอเค ยังสู้ไม่ค่อยไหวนะฮะ
ยอด คือเมืองถูกยึดไปแล้ว เจ็ด
เจ็ดนะฮะโอเค
ตาฉันแล้ว
แต่ผมโอเคครับสี่
ดับเบิลสี่
เท่าไหร่นะฮะโอเค
ตาฉันแล้ว
ก็เท่าไหร่นะ สี่
ห้า
สี่ร้อยโอเคนะก็ยังโอเคอยู่นะฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สอง เอ็ม นะก็ยังพอถูๆไถๆได้อยู่นะฮะ
เก้า เจ็ด
ของผมหรือเปล่าอ่ะของผมนะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเคก็ถูๆไทยๆได้นะฮะ
เจ๋งอะ
โอเค
เจ็ด ตาฉันแล้ว เจ็ด
โอ้คูณสี่เลยครับ
ใช้การป้องกันไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่นะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเอาไปใช้ยามจำเป็นนะข้างนางก้านนางฟ้าของเรา
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
ปิด อืม ได้มาเบิลครับ อ้าว อ๋อ มีการป้องกันนะ โอ้โห
สิบเอ็ด
ทำไมต้องมาตกอยู่แถวๆนี้กันด้วยเนี่ย
Double สิบ
โอเคนะครับ
สิบเอ็ด
ซื้อเจ็ดสิบห้าเคนะก็ยังโอเคอยู่นะฮะ
เจ๋งแล้ว
ยังพอถูดูไทยๆไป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 ได้นะครับ
Double หก
โอเค อันนี้เกมครับ ขอด่วน
Double แปด
หกเอ็ม นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะ อืม ผมจะซื้อเมืองคืนนะฮะ
สิบ
โอเคครับ ผมจะซื้อกรุงเทพคืนนะฮะ
เจ๋งอะ
นี่ก็ต้องลองเสี่ยงกันก่อนนะฮะ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง แพ้แล้ว
ผมมีใครอยู่ครับ มีคนมาถามนะครับ โอเค
Double สิบ
ไม่เป็นไรครับ โอ้โหตรงนี้นะฮะ
จัด World ครับ
โอ้โห
สิบ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ครับผมจะมาตรงนี้ครับ
ใช้การป้องกันไหมใช้การไม่นะ
ผมจะเอาผมคืนครับ โอเค
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบ
ก็จะเป็น เก้า เอ็ม นะฮะ โอเค ยึด ยึดคืนพื้นที่นะฮะ เขาเรียกว่ายึดคืนพื้นที่นะฮะ
เจ๋งอะ
โอเคนะฮะ ก็ได้คืนมา
แปด
สอง เอ็ม ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ โอเค
แพ้แล้ว เจ็ด
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เค นะฮะ แลนด์มาร์คไปก่อนนะฮะ เป็นหนึ่งเอ็มนะก็
สร้างแลนด์มาร์ค
<coughs> ยังพอใช้ได้นะฮะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้
สาม
<coughs> โทษทีนะฮะ
หก
หก เท่าไหร่ฮะ อ๋อ เจ้าคูณสองนะ โอเค
Double สิบสอง
ไม่เป็นไรฮะ เราไปล้มละลายไปหนึ่งคนแล้วนะฮะ
Double หก เสี่ยงดวง
เจ้าเมืองกูว่างั้นนะมึงอะ โอเคนะดูจะโจมตีเมืองไหนฮะ อ้าว แพ้โดยแบบงงๆนะโอเค ไม่เป็นไรฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
<coughs> โอเคฮะ ก็ได้ที่สองนะฮะ ก็ถือว่าไม่เร็วร้ายสักเท่าไหร่นะฮะ เอามาสุ่มจี้ข้างล่างกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ได้เลยครับ โอเค เรามาดูกันครับ โอ้ ได้ไอตัวนี้อีกแล้วนะฮะ โอเค ครับ ก็ part นี้ก็ยังไม่ชนะเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ไงนะ ก็ part นี้ก็ ยังไง ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับผมอ๋อ ก็ไงก็วันนี้ก็เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ ก็งั้นก็วันนี้ก็ลาก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ